จังหวัดชลบุรีเตรียมความพร้อมจัดงานประเพณีวิ่งควายครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มั่นใจว่าไฮไลท์แข่งขันวิ่งควายยังสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับ เป็นประธานพร้อมด้วยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายครับร่วมการแถลงข่าวจัดงานประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยในงานประเพณีดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี มายาวนานปีนี้อย่างที่บอกนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีแล้ว ถือเป็นหนึ่งเดียวทั้งในไทยและในโลกครับ ทางนี้การจัดงานก็มุ่งหวังที่จะสร้างความคึกคัก กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเข้ามาที่ชลบุรีนะครับ ท่านนายกอบจ.ชลบุรีครับ ก็บอกว่าทางอบจ.นั้นได้ให้การสนับสนุนการจัดงานดังกล่าวมาอย่างตลอด โดยเฉพาะการสืบสานและอนุรักษ์ควายไทย ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการสืบต่อประเพณีอันดีงามนี้ งานประเพณีวิ่งควายครับ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก ตุลาคมนี้ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และศาลากลางจังหวัดชลบุรีโดยในวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นวันวิ่งควายหลัก ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ครับ กิจกรรมในปีนี้นั้นก็จะมีความหลากหลายและน่าสนใจไม่แพ้ทุกปีที่ผ่านมา จะเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดงาน และการแห่ขบวนเกวียนกัน สิบสาม กัน ตามทศชาติชาดก ขบวนคำขวัญจังหวัดชลบุรีและขบวนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่สวยงามตระการตา หลังจากพิธีเปิดก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งควายในรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นซุปเปอร์จิ๋ว รุ่นจิ๋วพิเศษ รุ่นจิ๋วกลาง และรุ่นใหญ่ มีการประกวดสุขภาพควาย การประกวดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ และควายเผือก นอกจากนี้ยังมีการประกวดตกแต่งควายทั้งประเภทสวยงาม แล้วก็ประเภทสร้างสรรค์ด้วยนะครับภายในงานยังมีกิจกรรมพื้นบ้านสร้างความสนุกสนานมากมายครับ เช่น การแข่งขันปีนเสาน้ำมัน ยิงเป้าหนังสติ๊ก ตะกร้อลอดห่วง และปริศนาคำทาย นอกจากนี้ยังมีการประกวดนางฟ้าจำแลงบ้านนา มีโซนจำหน่ายสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี และที่สำคัญครับจะมีการจัดพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ